ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากจะขอร้องให้ฟังวิดีโอนี้ให้จบ เอาง่ายๆครับ ลองคิดดูครับ วันแรกที่มีคนเริ่มเตะฟุตบอล แน่นอนมันผ่านมานานครับ เกมฟุตบอลเนี่ย ถึงกลายเป็นกีฬาของมวลมนุษยชาติ นึกถึงครับ วันแรกที่มีสมาร์ทโฟน โอ้โห ทุกวันนี้นะครับ ผ่านไปไม่น่าถึง 20 ปีมั้งนะครับ มีการใช้สมาร์ทโฟนกันแบบ ทั่วโลก เกือบทุกคนนะครับ พี่ๆน้องครับ อยากให้นึกจริงๆครับว่าถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดมีพวกเราเนี่ยบอกต่อวิดีโอนี้ไป แล้ววันหนึ่งครับ เราเริ่มการกระทำรูปแบบหนึ่งครับ ก็คือแต่ละคนในหมู่ชาวไทยเนี่ย ต่างก็ไปลองสนใจใส่ใจ หาคำตอบที่ใช่ของตนเองอ่ะ สิ่งที่มันใช่จริงๆคืออะไร จากนั้นครับ เริ่มมีญาติชาวไทย ทยอยนำคำตอบที่ใช่ มาแลกกัน มาร่วมพัฒนาคำตอบที่ใช่ นำไปสู่การทำงานและใช้ชีวิตที่ดีที่ใช่ยิ่งขึ้น มันจะขนาดไหนครับ ก็ฝากนะครับว่า แค่แนวคิดนี้เนี่ย มันจะดีแค่ไหน ลองดูครับ ขนาดเกมฟุตบอลเนี่ยยังขนาดนั้นนะครับ ขนาดสมาร์ทโฟนยังขนาดนั้น แต่นี่คือคุณค่าและของดีในตัวคน ซึ่งเราฝึกและสร้างขึ้นมาได้ พี่ๆน้องครับ เรามาลองกันเลยนะครับ อยากให้ลองเชื่อผม คือพยักหน้าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ตัวอย่างง่ายๆครับ นึกถึงตัวท่านเองก็ได้ หรือเด็กคนนึงอ่ะที่สนใจการวาดภาพมากๆ เขาอยากวาดภาพให้สวยงาม จากนั้นครับ วันแรกเขาก็ไปเริ่มลงมือวาดภาพ เขาเริ่มที่จะสนใจวาดภาพ ผ่านไป10วัน ผ่านไป100วัน เขาสนใจค้นคว้าและฝึกปรือฝีมือ เกี่ยวการวาดภาพเนี่ยยิ่งยิ่งขึ้น จนครบ1,000วัน คิดง่ายๆครับ ภาพวันแรกกับภาพวันที่ 1,000 เนี่ย จะต่างกันไหมครับ พี่ๆน้องครับ สารภาพตามตรงครับ ผมเป็นคนที่ ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับ ก็ ธรรมดาพื้นๆครับ แต่ มุ่งมั่น มาโดยตลอดว่า ทำยังไงนะ ชีวิตฉันเองเนี่ย กับญาติพี่น้องกับผู้คนรอบตัวเนี่ยถึงจะดีขึ้น บ้านเมืองประเทศไทยสังคมในระดับต่างๆนะครับ ถึงจะก้าวไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน พี่ๆน้องครับ วันนี้เนี่ย ผมค้นพบคำตอบที่ใช่แล้วนะครับว่าขอเพียงครับ เริ่มมีพวกเราทยอยแทรกห้วงเวลาที่จะทำอยู่2ข้อนี้นะครับ ข้อที่1ครับ ลองจ้องครับ จ้องไปที่คำว่า แบบนี้ดีที่สุดคืออะไร แบบนี้เราจะทำแบบนี้แหละ มันจะดีที่สุด แบบนี้แหละที่เราทำแล้วชีวิตเราจะดีขึ้น แบบนี้แหละที่เราทำแล้วเราจะสำเร็จ ลองจ้องไปที่ตรงนี้ครับ ซึ่งสิ่งที่ได้ก็คือ เริ่มจะมีคำตอบบางอย่าง เราจะเห็น สิ่งที่เราจะไปจับจุดให้มันได้ จับจุดให้มันดีนะครับ เราจะอาจจะค้นพบจุดเปลี่ยนดีๆของตัวเราเองนะครับ คนที่ไปจ้องแบบนี้นะครับ จากนั้นครับ ข้อที่2ครับพอเราจับจุดได้แล้วใช่ไหมเรามาลองมาลุยจริงๆ คนที่ลองที่ลุยจริงๆนะครับสิ่งแรกที่เกิดก็คือจะติดสภาพการที่เห็นอะไรดีๆเราไปลองไปลุยไปต่อในแบบนั้นๆนะครับจะเกิดการเข้าใจเข้าถึงอะไรบางอย่าง จากนั้นเนี่ยก็จะเกิดสิ่งต่างๆขึ้นมานะครับมันเหมือนเด็กที่ไปสนใจการเตะฟุตบอลนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่แน่นะครับเขาอาจจะเป็นตัวแทนของโรงเรียน เขาอาจจะได้เป็น นักกีฬาของสโมสรใดสโมสรหนึ่งนะครับกลายเป็นอาชีพนะครับซึ่งสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในการไปลองไปลุยก็คือการที่เราใส่ใจทำให้ดียิ่งขึ้น จนเกิดพลังความมั่นใจเนี่ย ยิ่งยิ่งขึ้นพี่ๆน้องครับ งานนี้ก็เฉลยง่ายก็คือ ดอกจันตัวแรกครับยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งยิ่งยิ่งขึ้นอะไรก็แล้วแต่ครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่เด็กคนนึงเนี่ยจะกลายเป็นสุดยอดนักฟุตบอลแต่การที่เขาไปฝึกต่อเนื่องจริง จนมันติดเป็นนิสัยจนนิสัยดีๆเนี่ยของการจะเป็นนักฟุตบอลมันงอกงามจากนั้นครับเขาจะใช้ประโยชน์จากนิสัยที่งอกงามนั้นผลักดันเขาไปสู่การเป็นนักกีฬาฟุตบอลตามที่ตั้งใจพี่ๆน้องครับคำตอบที่ใช่วันแรกมันอาจจะงงๆมันอาจจะไม่ได้10วันอาจจะแค่ คนเราก็หามาได้เนาะ คำตอบที่ใช่ของฉันคืออะไรจะเริ่มคุ้นเคยกับการหา100วันครับจะเริ่มเจอจากนั้นเนี่ยมันจะต่อยอดไปเรื่อยพี่ๆน้องครับผมทำวิดีโอนี้นะครับกดส่งต่อ ด้วยความมุ่งหวังส่วนตัวนะครับจริงๆก็คืออยากร่วมเล่นกับบางคนครับเล่นแบบนี้แล้วครับหาคำตอบที่ใช่นำมาแลกกัน นำมาร่วมกันทำงานและใช้ชีวิต จากวันนี้ ร่วมกันจนวันตายจะเป็นไปได้ไหมครับนึกภาพที่เราเข้าถึงคำว่านิสัยร่วมที่งอกงามยิ่งยิ่งขึ้นในหมู่พวกเรานึกถึงการที่วันนี้เนี่ยเราเริ่มไปใส่ใจอะไรบางอย่างแล้วเราร้องอ๋อร่วมกันแต่ วันนี้มันอ๋อเท่านี้ใช่ไหมครับวันพรุ่งนี้มันจะต่อยอด อ๋อของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละนิดมันเหมือนกับ มันเป็นสิ่งที่น่าทึ่งโอ้โหทำไมคนถึงหาเงินได้เป็นหมื่นเป็นแสนล้านเพราะมันคือการต่อยอดครับมันคือการต่อยอดไปเรื่อยมันคือเด็กคนหนึ่งซึ่งเตะฟุตบอลธรรมดาแต่พอเริ่มติดเครื่องได้แล้วเนี่ย มันจะต่อยอดยิ่งยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ เราเรียนอนุบาลต่อไปเราต่อยอดไปเรียนประถมไปเรียนมัธยมนะครับเราร้องอ๋อวันนี้สิ่งที่ร้องอ๋อในวันต่อไปจะดียิ่งขึ้นกว่าวันนี้ต่อไปครับ มันอยู่ที่การฉลาดวางครับบางสิ่งบางเรื่องราวมันเยอะมากมายครับคนเรามาเจอกันเนี่ยมีอะไรให้คุยให้ทำมากมายแต่ถ้าจ้องไปที่การนำคำตอบที่ใช่มาแลกกันการเข้าประเด็นร่วมพัฒนาคำตอบที่ใช่ของเราคือจับประเด็นนี้เลยนะครับ แล้วไปต่อให้นานพอฉลาดวางบางอย่างครับแล้วฉลาดจับบางอย่างให้นานพอ สิ่งดีๆมันจะปรากฏคนที่บอกว่าอยากหาเงินนะครับอยากมีเงินแต่ไม่ยอมก้าวออกไปหาเงินเทียบกับคนที่มีความสามารถใกล้เคียงกันนะครับแต่ก้าวออกไปหาเงินทุกวัน ผ่านไป 1,000 วันครับเขาก้าวไปทุกวันเลยแต่อีกคนนึงครับผ่านไป 1,000 วันยังอยู่ความอยาก มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ลองไปนึกดูครับจากนั้นครับ ด้วยสภาพของผมนะครับทุกวันนี้เนี่ยแน่นอนผมเจอคำตอบที่ใช่แล้วจริงๆเป็นการค้นพบที่สำคัญ ทุกวันนี้ไม่ว่าใครครับเข้าใจครับแต่ก็พร้อมจะร่วมลุยครับอยากเจอจริงๆครับคนที่ กดดูวิดีโอของผมนะครับกดเข้าไปใน playlist นะครับเลื่อนลงไปดูนะครับในตรง YouTube นะครับเลื่อนลงไปดูจะเห็นรายละเอียดจะเห็น playlist ต่างๆจะเห็นลิงก์ต่างๆนะครับอยากให้กดเข้าไปดูครับ ผมอยากเจอครับ อยากเจอคนที่จะมาร่วมกันนะครับทุกวันนี้นี่ไม่ว่าใครเลยครับเข้าใจเพราะผมเองก็เคยไม่ดีเคยไม่รู้เคยไม่เข้าถึงขุมพลังชีวิตมาก่อนนะครับเคยขาดสติทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันจะเป็นการส่งผลเสียเป็นการทำร้ายตนเองเป็นการผลาญกำลังและเวลาของชีวิต อยากทุกท่านครับให้นึกเปรียบเทียบครับภาพที่พวกเราเนี่ย ร่วมพัฒนาคำตอบที่ใช่ กับภาพที่พวกเราทำอะไรต่างๆหลายๆอย่าง เทียบกันครับว่าผลที่ได้เนี่ย ถามใจตนเองครับว่ามันจะแค่ไหนครับพี่ๆน้องครับอยากให้มองการบอกต่อวิดีโอนี้เป็นการทำบุญนะครับเป็นการส่งเสริมครับ เอาแบบง่ายๆนะครับเกิดการพัฒนาสิ่งต่างๆขึ้นในประเทศไทย เราชาวไทยเนี่ย จะดีใจไหมครับ ผมไม่ได้ทำแค่วิดีโอนี้วิดีโอเดียวนะครับการที่พวกเราได้มีโอกาสเลื่อนไปดูวิดีโอต่างๆอยากให้มองว่ามันเป็นเหมือนสนามครับ ที่เราไปยิ่งเล่นแล้วยิ่งเก่ง ยิ่งไปเปิดดูนะครับไปฟังซ้ำ หยิบกระดาษปากกามานะครับมาจดแล้ว ลองไปต่อพี่ๆน้องครับมองว่าเป็นสนามของการที่จะ ยิ่งไปลองทำอย่างนั้นคำตอบที่ใช่ของเราเนี่ย ก็จะเริ่ม งอกงามมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับทุกคนสามารถหาคำตอบได้ด้วยวิธีการของตนเองครับอยากให้ถามใจตนเองครับว่าเราจะลองไหม เราจะลองไปหาคำตอบที่ใช่ไหมเราจะลองบอกต่อวิดีโอนี้เพื่อให้ญาติชาวไทยของเราเนี่ย ได้ลองเล่นดูไหมลองตอบด้วยตัวท่านเองเลยนะครับว่ามันจะส่งผลดีมากน้อยแค่ไหนกับใครบ้าง